วันนี้อยู่ที่ร้านโอกระต่ายนะคะ ใกล้บ้านนิดนึงแต่ว่ามากินยำกัน อันนี้ยำปลาหมึก อันนี้ตำใส่บัว
โอ้โหพุงเบลเลอร์เลย
ตำใส่บัวน่ากินมากเลย สั่งเผ็ดน้อย น้องโน่กินข้าว ผัดไข่ <laughs> ไหนครับ <laughs> ถูกใจแม่สาวันเนี้ย ถูกใจแม่แตงด้วย อันนี้กินผัดใส่บัว อืม ไม่เผ็ดมาก เพราะเราเป็นคนไม่กินเผ็ด ส่วนอันนี้ยำปลาหมึก ปลาหมึกเยอะ อืมบรรยากาศดีนะคะ คนเต็มร้านทุกวันเลยบรรยากาศ
ของมาฟ้าหรอก
ว่าสเต็กได้เลยลูก อันนี้สเต็กน้องป้า
สเต็กบอนบอน
สเต็กหมู
ใช่ค่ะสเต็กบอนบอนค่ะ
อืม เอ๊ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรากินสเต็ก
ใช่ค่ะบอนบอนค่ะพี่
เนาะ เออ
บอนบอนค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย